อ่อนเกินไปก็ไม่ดีมันจะแตกมันช้า พอเครื่องแกงแตกมันดีก็ เทไอ้นั่นลงไปไอ้ที่เราบดมาแล้วเนี่ยใส่ลงไป เติม ไปหน่อยเติมกะทิลงไปเพราะว่า มันจะแห้งเกินไป จากนั้นก็เอาหัวใส่ไปก่อนเพราะว่ามันจะสุกช้า แล้วถึงใส่ นกที่เรา สับเอาไว้นั่นนะ สับเป็นสองซีกสองซีกสองซีกเนี่ย ใส่ลงไป เติมน้ำแกงเอ้ยเติมน้ำกะทิ แล้วก็ปรุงรส น้ำตาลปึกนิดหนึ่ง เพราะว่ากะทิมันหวานอยู่แล้ว แล้วก็น้ำปลาดี แค่นั้นเอง แต่สำหรับบางคน เขาจะใส่ พริกป่นใหม่ๆหอมๆลงไปด้วย ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย แต่ในวันนั้น คนไม่ค่อยชอบเผ็ดกัน ผมก็เลยไม่ใส่ เผ็ดแต่เครื่องแกงก็พอแล้ว จากนั้นก็ ปิดไว้ ให้เดือดหน่อย พอเดือด คะเดว่าเดือดดีแล้ว ก็ใส่มะเขือพวง มะเขือเปราะ แล้วก็ผักหญ้าทั้งหลายแหล่ ปิดฝา นะสักครู่หนึ่งก็ยกลงให้มันระอุอยู่ในนั้น ผักนั้นถ้าเละไปก็ไม่ดี มันไม่กรุบกรุบกรับกรับนะฮะ วันนั้นก็เลยแกงนกรับประทานกัน ปรากฏว่า ตักได้ สามชามเท่านั้นเองสามชามโคม กินกันคนละหนุบคนละหนับก็หมดแล้ว ก็เลยบอกว่า ไปหานกมาอีกคราวนี้หาให้มากๆจนได้ ผมจะได้แกงกินกันจน อิ่มหนำสำราญ ไม่ใช่แหมละเลียดกินอย่างในวันนี้ ค่ำวันนั้นเราก็ไปรับประทานอาหารที่ ชานยื่นลงไปในน้ำนะครับมีศาลาไทยเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง มองดูพระอาทิตย์ตกดิน ทางด้านตะวันตก มีผืนน้ำอันกว้างใหญ่ อยู่รอบตัวเราเลยทีเดียว ลมเย็นๆแหมมันสบายซะเหลือเกินครับ อากาศนั้นมาบริสุทธิ์ จนแทบเรียกว่า อยากจะสูดให้มันเต็มปอด สูดนั่งสูดอากาศอยู่อย่างนั้นนะมันก็สบาย ในวันแรก ก็ผ่านไปด้วยดี ผมเตรียมไวน์ไปทั้งหมด หนึ่งหีบ ในวันแรกก็หมดไปแล้ว สี่ขวด นี่ขนาด เอา เหล้าบรันดีไปนะครับ แล้วก็ มีหลายต่อหลายคนที่ต้องการกินบรันดีโซดา เพื่อจะไม่แบบเบียดบังไวน์ที่เอาไป ก็ กินกันไปคุยกันไปเพราะว่าของที่ ไร่อิ่มเอมเขาที่อร่อยอร่อยก็มีหลายอย่าง อย่างเช่นลาบปลาเค้า แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนนี้ ที่นั่นเขาใช้แต่เนื้อล้วนๆเลย เป็นเนื้อหมู แต่ถ้าใครอยากจะรับประทานเนื้อวัวเขาก็มีเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่มักจะหนักไปในทางเนื้อหมู แต่ถ้าเป็นแจ่วฮ้อนของทางอีสานแท้ๆแล้ว เขาจะต้องมีเครื่องใน ของวัวเนี่ยนะครับเครื่องในวัวเนี่ยหลายต่อหลายอย่างเลยทีเดียว นะจำพวกตับจำพวกอะไรพวกนี้นะครับกรุบกรับกรุบกรับเลยอร่อยอร่อย แต่อันนี้เป็นแจ่วฮ้อนชนิดที่เรียกว่า ยกระดับขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ก็เลยคล้ายๆเป็น สุกี้อีสานว่าอย่างนั้นเถอะนะ เหมือนกับสุกี้อีสานมันก็อร่อยอร่อยไปอีกอย่างหนึ่ง ผมได้เล่าให้ฟังแล้วว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารที่นี่ไม่ว่าจะเป็นผักหญ้าอะไรนี่ มันอุดมสมบูรณ์ เราก็มีผัดมะระ มี ผัดเห็ดเห็ดที่นี่ ถูกมากครับ จนมีคำกล่าวว่า ถ้า ไปที่ ที่เนี่ยนะครับ ที่สุโขทัยเนี่ย ท่านต้องพกเศษสตังค์ไปนะฮะ เศษบาทเนี่ยนะครับ เพราะว่า บางอย่างนี่จะมีเศษบาทเช่นว่ากินกาแฟ ไข่ลวก อ้าวสามสิบสองบาทท่านต้องหาเงินบาทให้เขานะ ใบละร้อยเขาก็ไม่ค่อยยินดีรับเท่าไหร่ นอกจากจะซื้อถึงขนาดร้อยสองร้อยอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าใบละห้าร้อย ท่านอาจจะโดนค้อนเอา หาว่าอวดร่ำอวดรวยเขาไม่ใช้กันครับ ไปที่นี่ทุบกระปุก เอาเศษสตางค์ไปใช้ได้อย่างแน่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับ คืนวันนั้น เราก็อยู่กันดึกพอสมควร พอรุ่งเช้า ก็เป็นวันที่เราจะต้องไป ที่ทุ่งเสลี่ยม แต่เราจะไปที่ทุ่งเสลี่ยมนั้นน่ะ ก็ออกสายๆเรียกว่าไปคราวนี้ไปสบายๆอย่าไปกะเกณฑ์ว่า เวลาเท่านั้นเวลาเท่านี้เวลาเท่านั้น มันรู้สึกว่า มันจะทำให้เกิดความเครียดขึ้นมาไม่รู้ตัว ทำงานไปอย่างสบายๆเห็นจะดีกว่าถือว่า business pleasure คือทำไป เรื่อยๆอย่างสบายๆ แต่ก็เนื้อหาที่จะได้มันก็ได้มา ตามที่เรา กำหนดเอาไว้ทุกประการ อาหารเช้า ที่ไร่อิ่มเอมนั้น มีผู้ไปซื้อของในตลาดศรีสำโรง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากไร่อิ่มเอมนัก ประมาณสักราวๆ แปดกิโล ก็ไป ซื้ออาหาร ผมไม่ได้ไปตลาดศรีสำโรงมาเป็นเวลาตั้งยี่สิบปีแล้ว ก็ได้ลิ้มรส ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ยนะฮะห่อด้วยใบตอง อะไรต่ออะไรห่อใบตองหมดแม้กระทั่งขนมครก ชนิดที่จะใส่โฟมมาเหรอเมินเสียเถอะ เขา ห่อใบตอง ทั้งสิ้นเลยทีเดียว เพราะว่าที่นี่ ใบตองเป็นสินค้าออกอย่างหนึ่งของสุโขทัยนะครับ จะมีใบตองเป็นพื้นเห็นแล้วก็แหมรู้สึกมันดีใจ แล้วก็กินอร่อยขึ้นอีก ก็เลยกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง แล้วก็มีข้าวเหนียวหน้าต่างๆ แถมยังมีข้าวเหนียวมะม่วงซะด้วยนะ เห็นไหมครับ มะม่วงที่นั่นสุกแล้วนะฮะ แล้วก็มีขายอยู่ในตลาดแล้วก็มีข้าวเหนียวมูน ใส่กะทิ ก็ห้าบาท อะไรอะไรก็ห้าบาท ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ที่ซื้อมานั้น ก็เจ็ดบาท เพราะฉะนั้นที่ผมพูดว่า ให้เอา สตางค์เศษสตางค์บาทบาทที่หยอดกระปุกไว้นั่นนะ ติดตัวเอาไปสุโขทัยได้ จะมีประโยชน์มากทีเดียว อาหารเช้านั้นสุดแท้แต่ใครจะกินอะไรก็กินไป มีข้าวต้มข้าวจีอะไรพร้อมมูลทุกสิ่งทุกอย่าง พออิ่มหนำสำราญดีแล้ว เราก็ออกเดินทางไปอำเภอทุ่งเสลี่ยม ซึ่งอยู่ห่างจาก ที่ไร่อิ่มเอมเนี่ย ก็ประมาณราวๆนั่นแหละครับสามสิบกว่ากิโลหรือสี่สิบกิโล ผมไม่ได้ขับรถ นั่งเอเตไปอย่างสบายๆนั้น ก็เลยไม่ค่อยรู้ว่า เวลามันเท่าไหร่แล้วอะไรเท่าไหร่แล้วนะ ผมก็ นั่งรถไปกับเขา ไปถึงวัดทุ่งเสลี่ยม ผ่านโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ส่งนักเรียน เข้าไปแข่งขันตอบปัญหาการบินไทยไขจักรวาล แล้วก็ได้รางวัล มาแล้ว หลายหน แสดงว่า อำเภอทุ่งเสลี่ยม มีเด็กซึ่ง มีวิชาการแก่กล้า ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้อง ชมเชยไปถึงคุณครูอาจารย์ด้วยนะครับ ที่ฝึกเด็กจนกระทั่ง กล้าเข้ามา แข่งขันถึงในกรุงเทพ และท่านก็ได้ทราบผล ในการแข่งขัน ปีที่ผ่านมานี้แล้ว ว่า นักเรียนต่างจังหวัด ได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม ทั้งนั้นไม่มี นักเรียนกรุงเทพเลยครับ ต่างจังหวัดทั้งนั้นหันขาพิทยาคมอย่างนี้เป็นต้น ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์อะไรอย่างนี้เหมือนกันหมด ต่างจังหวัดทั้งนั้น ผ่านโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์โอ้โหใหญ่นะครับเป็นโรงเรียนใหญ่ทีเดียวนักเรียนผมเข้าใจว่านับเป็นพัน ถัดจากโรงเรียนไปสักหน่อยหนึ่งก็ถึงวัด วัดทุ่งเสลี่ยม ซึ่งเป็นที่ประดิษฐาน หลวงพ่อศิลา ตอนนี้ หลวงพ่อศิลา ก็อยู่ในโบสถ์นะครับ ท่าน เขา อัญเชิญท่านไปประดิษฐานไว้ ในบุษบก ผมก็เข้าไป นมัสการ ข้างนอกนั้น ก็มี ประวัติของหลวงพ่อ ว่าเดิมนั้น อยู่ในถ้ำเจ้าราม ซึ่งเป็นเขตต่อระหว่าง บ้านด่านลานหอย กับทางด้าน อำเภอ ผมจำไม่ได้แล้ว เข้าใจว่าอำเภอทุ่งเสลี่ยมนี่ละมั้ง นะครับ ที่ตรงนั้น มีถ้ำซึ่งมีค้างคาวอยู่นับเป็นแสนแสนตัว แล้วหลวงพ่อ ก็อยู่ในถ้ำนั้นแหละครับ การที่หลวงพ่อไปอยู่ในถ้ำนั้น ผมเพิ่งมาได้ความกระจ่าง จาก คุณเมธาวิจักขณะ ซึ่งเป็น ผู้อำนวยการ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย เป็น ผู้อำนวยการอยู่ที่นั่น ก็เล่าให้ฟัง ทำไมหลวงพ่อ ไปอยู่ในถ้ำ ตอนนั้นเรายังไม่รู้ครับ มีแต่กรรมการวัด ได้ มาให้ความสว่างหลายต่อหลายอย่าง และให้ความสะดวกในการบันทึก เรื่องราวตลอดจน องค์พระคือหลวงพ่อศิลา ผู้ที่ ได้เห็น รูปประพันธ์ ของหลวงพ่อ แล้วอีตอนที่ ได้ พบว่า หลวงพ่ออยู่ที่ไหน ก็มีการพิสูจน์กันว่าจะเป็นองค์จริงหรือเปล่า เป็นองค์ที่หายไปจากในถ้ำเจ้ารามหรือเปล่า ร้อยตำรวจตรีทองดีนะฮะ อายุท่านก็มากแล้ว เป็นคนเก่า แล้วก็คลุกคลีอยู่ กับหลวงพ่อองค์นี้ มาตั้งแต่สมัย นู้นนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เขาอัญเชิญมานั่นแหละ แล้วท่านก็เคยบวชอยู่ที่วัดนี้ ก็ได้เคย ทำความสะอาด หลวงพ่ออยู่ ท่านจำได้ว่าที่ หัวเข่า เราพูดกันตามศัพท์ชาวบ้านนะฮะ หัวเข่าด้านขวา เพราะว่าท่านเป็นปาง ขัดสมาธิ ขัดสมาธิ หัวเข่าด้านขวาเนี่ยมีรูอยู่สามรู แล้วก็ที่นั่น มีรอยเป็นคล้ายๆขี้ผึ้งยาเอาไว้ ตั้งแต่โบราณโบราณมา เมื่อเวลาไปทำความสะอาด ถึงได้มองเห็นรู และก็ เมื่อทำความสะอาดแล้วก็เอา ลักษณะที่คล้ายๆขี้ผึ้งเนี่ยเอา อุดเอาไว้ตามเดิม พอเวลามีการค้นพบและมีการพิสูจน์กันว่าจะใช่หลวงพ่อหรือไม่นั้น หมวดทองดีนี่ ท่านก็ให้การได้ว่า ถ้าเป็นองค์จริงจะต้องมีรอยนี้ ก็ปรากฏว่ามีรอยจริงๆเป็นอันว่าเป็นหลวงพ่ออย่างแท้จริงไม่ต้อง สงสัย เรื่องราวที่บอกว่าท่านไปอยู่ในถ้ำ มีเรียกว่า บริวารลูกศิษย์ลูกหาเป็นค้างคาวนั้น จะเห็นประจักษ์แก่ตาก็คือ เมื่อ หลวงพ่อมาอยู่ที่ วัดทุ่งเสลี่ยม วันดีคืนดีค้างคาวก็จะมาบินวน เป็นลักษณะเป็นรูปกรวย คล้ายๆกับพายุทอร์นาโด คล้ายๆกับบินมานมัสการ และที่เขาเล่าว่าเมื่อวันที่ หลวงพ่อ ได้รับการอัญเชิญกลับมา ถึงสนามบิน ดอนเมือง ก็มีนกทั้งหลายรวมทั้งค้างคาวด้วย มารับกัน บินมา ไม่ทราบว่ามียานอะไร ถึงได้รู้ ว่าเวลาเท่านั้นเท่านั้น เครื่องบินถึง อัญเชิญหลวงพ่อลงมา แล้ว บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็ได้นมัสการ เออ มันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นั้นจะนึกว่าไม่ใช่ของจริงก็ไม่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 ควรจริงไหมครับ เราก็ได้นมัสการหลวงพ่อสมดังปรารถนา ท่านคณะกรรมการวัดฝากให้ผมบอกมาด้วย ว่า เวลานี้ มีผู้ ทำวัตถุมงคล แข่งกับ ทางวัด โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตทางวัด แต่ทำวัตถุมงคลโดยอ้างอิงถึงหลวงพ่อศิลา เป็นคนละส่วนกับทางวัด ทางวัดนั้น จะทำวัตถุมงคลก็เพื่อ จะ มาใช้ประโยชน์ ในการที่ป้องกัน ไม่ให้โดนโจรกรรมซ้ำสอง เช่นว่าจะต้องทำ กระจกนิรภัย ติดตั้งเครื่องกันขโมยอะไรต่างๆนานาอย่างนี้ตามลักษณะเทคโนโลยีสมัยใหม่ ก็จำเป็นที่จะต้องหาเงิน มาทนุบำรุง เพื่อจะได้ป้องกัน หลวงพ่อ ไม่ให้ ถูกโจรกรรม อีกคำรบหนึ่ง ก็ฝากผมบอกมาด้วยบอกว่า ถ้าวัตถุมงคลที่แท้จริงๆนั่นนะครับ ต้องที่วัดทุ่งเสลี่ยมครับ ท่านจะจองท่านจะทำอะไรก็ตามนะต้องที่วัดทุ่งเสลี่ยมเท่านั้นครับ พูดกันง่ายๆก็คือว่าไม่มีสาขา หรือมอบหมายให้ใครไปทำ เท่านั้นเอง หลวงพ่อที่เราได้ไป เคารพมาเนี่ยนะครับ เป็นลักษพุทธลักษณะแบบมหายาน ซึ่งมีอิทธิพลของขอม คาดว่า หลวงพ่อนั้น เขา ได้สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษประมาณราวๆสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี่แหละครับ สมัย พระเจ้าชัยวรมัน ผมไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ ก็ได้รับฟังมาว่า หลวงพ่อ สร้างหลวงพ่อในตอนนั้นเอง พุทธลักษณะถึงมีคล้ายๆมีเสิร์ช เสิร์ชนี่คนสมัยใหม่คงจะไม่รู้แล้ว คือเครื่องประดับศีรษะนั่นเอง มีเสิร์ชและลักษณะเป็น พระพุทธรูปมหายาน ซึ่งผมได้รับความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกว่า จะต้องมี รูปเคารพ ที่อยู่เคียงข้างอีก สอง รูปด้วยกัน คือด้านหนึ่งเป็น รูป พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร แล้วอีกด้านหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็คือนางปรัชญาปรมิตา ส่วนหลวงพ่อนั้น จะต้องอยู่ตรงกลาง และจะต้องอยู่บนฐาน เพราะฉะนั้น ใต้ฐานของหลวงพ่อนั้น จะต้องเป็นเดือยแหลม เพื่อไม่ให้คลอนไปคลอนมา ไม่ให้เคลื่อนไปไหน หลวงพ่อนั้น ก็มี ฐานซึ่ง มีรู สำหรับจะให้เดือยลงไป ทางด้านนะ ด้านล่างของพระนะครับมีเดือย ถ้าไม่มีเดือยนี้ ก็ ไม่ใช่ พระที่สร้างขึ้นในสมัย ที่ว่านี้ ไม่ใช่ พุทธศาสนา แบบมหายาน เราก็ได้ไป นมัสการ แล้วก็ได้รับอนุญาต ให้ไปถ่าย ตำหนิต่างๆตลอดจนพระพักตร์ตลอดจนพระหัตถ์ ซึ่งมี ที่พระหัตถ์นั้น ก็มีมี มีอะไรผมก็ลืมซะแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ขึ้นไปถ่ายดู ทั้งที่พระบาทด้วยนะครับก็มี มีรอย จะเป็นอุณาโลมหรืออะไรนี่ผมก็ไม่ทราบหรือเป็นรูปดาวอะไรก็ตาม แต่ก็มีตำหนิ ที่ทำให้เราได้รู้ว่าอันนี้เป็นของจริงของแท้ ในวันนั้น พอเราทำเสร็จเรียบร้อยมา ทางข้างหน้าเนี่ยเขาก็มี ให้ใส่บาตรพระประจำวันนะครับ บังเอิญหลวงพ่อเนี่ยนะครับ หลวงพ่อศิลาเนี่ย ท่านเป็นพระปางนาคปรก เป็นพระประจำของคนเกิดวันเสาร์ ในคณะของเราที่ไปนั้น ท่านผู้ใหญ่ ในคณะ คือพลตรีถาวรช่วยประสิทธิ์ เกิดวันเสาร์ ผม เกิดวันเสาร์ ก็เลยเป็นสองเสาด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ ที่ได้ได้ไป นมัสการ หลวงพ่อศิลา วันนั้นเราไม่ได้หิวได้โหยอะไรหรอกครับ รู้สึกว่ามันอิ่มบุญ ก็ได้ทำบุญ ไป ตามกำลังศรัทธา หลังจากนั้น เราก็กราบลา บรรดาท่าน กรรมการวัดทั้งหลาย เพื่อจะไปหาอะไรรับประทานกัน ผมตั้งใจอยู่แล้วว่า ไม่ได้ไปเยี่ยมร้านโคเจงเฮง ที่สุโขทัยมาเป็นเวลานาน อย่ากระนั้นเลย ข้าวกลางวันนี้ เราก็ ควรจะไปกิน ที่สุโขทัย ระยะทางจากวัดทุ่งเสลี่ยมถึง สุโขทัยก็ตกราวๆ เกือบเจ็ดสิบกิโลนะครับ กว่าจะได้รับประทานข้าว ก็เข้าไป บ่ายโมงกว่าๆถึงได้รับประทาน ที่ร้านโคเจงเฮง ดีที่เราได้จองเป็ดพะโล้ เอาไว้สองตัว แล้วก็ขาหมูสองขา ก็เลยทำให้ได้รับประทาน อาหารที่เคยรับประทานเนี่ยอย่างอิ่มหนำสำราญครับ ในตอน บ่ายเราจะไปที่ถ้ำเจ้าราม ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อก่อนที่จะถูกนำออกมา มาอยู่วัดทุ่งเสลี่ยม เราก็ไป ที่ถ้ำเจ้ารามกัน ไปใน ตอนเย็นวันนั้น เพราะว่าค้างคาวเนี่ยกว่าเขาจะออกก็ประมาณราวๆหกโมงเย็น ก็ เดินทางไป แล้วก็พรุ่งนี้อีกแล้วล่ะครับ ถึงจะเล่าให้ฟัง ว่ามันทุรกันดารแค่ไหนกว่าจะถึงถ้ำเจ้ารามครับ สวัสดีครับ